Assalamualaikum. เดี๋ยววันนี้พอดีมีญาติๆ เขามาให้ผมซ่อมเครื่องปริ้น เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าอาการเป็นแบบไหน เนี่ยเครื่องปริ้น เดี๋ยวลองเปิดดู อาการเป็นอย่างไร Mari kita tengok อาการ jadi bek no. Yo บดแทง ขึ้น P10 P10. เดี๋ยวเราต้องเซิร์ช Google ดูว่า P10 มันคืออะไร Nak tengok. Tadi kita พิมพ์ใน Google ว่า P10 คือ gapo. Okey. Masuk dalam Google, pak พิมพ์ kato P10, P10 Canon atau p10 canon 287 atau 287 ขึ้น p10 อะไรประมาณนี้แหละ พิมพ์ อันนี้ผมจะพิมพ์ P10 canon 287 ก็จะมีรายละเอียดข้างใน แล้วก็ต้องเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งสักหัวข้อหนึ่ง ผมจะเลือกของพันทิป ก็จะขึ้นรายละเอียด วิธีแก้ปัญหาอะไรก็อ่านเข้าไป อ่าน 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 นี่เขาว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้ โอเค Pah mari kito search Google atau P10 kato punoh board, keyboard. โอเค เดี๋ยว ทำไมแกะเครื่อง P10 ก็คือบอร์ดมันเสีย โอเค เดี๋ยวแกะเครื่องแล้วก็ใส่ตัวอะไรเขาเรียกว่า ตัว R ตัวต้านทาน โอเค Ini tak cerak. Ya doh. Bendo ni. Ado tai lipah ke apo ni? Ni kito nok tukar ni. Oh, nok buat ke ni. Nok buat lah ni. Buat ya duk lah ni. เก็บไว้ Ni. Ni putih ni. Tu, tu, tu. Nok tukar putih tu. Putih ni, ni punah ni. Dah madu kito nok ambik putih gapo pun lah. Ni, okey. อันนี้อันใหญ่ แต่ว่าทางที่ดีเราต้องใช้อันเล็กกว่า แต่ว่าอันนี้น่าจะใช้ได้ ขั้นตอนแรกต้องไปซื้อนี่ก่อน นี่ ต้องไปซื้อ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย Nok buat bute ni tubik dulu ni. Buat bute dulu.
0 เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วก็มันก็ขึ้น E04 ต่อ 04 นี่จากการต่อ ต้องมาดูว่า E04 มันคืออะไร โอเคใช้งานได้แล้ว แต่ว่ามันขึ้นเลขหนึ่งนี่แสดงว่าใช้งานได้ โอเค หลังจากนี้ก็ประกอบ เนี่ยที่ซ่อม นี่ใส่ตัวนี้ เอาขึ้นอีก P02 อีก อะไรครับ P02 อีก เดี๋ยวน่าจะต้องจัดระเบียบอันนี้ คิดว่านะ สายนี่ก่อน โอเค เดี๋ยวประกอบ โอเคตัวเบรอออกแล้ว มาดูสีว่ามันสีมันจะออกเต็มหรือเปล่าหรือว่าต้องซ่อมสีอีก นี่ไงสี ตลับดำใช้ได้แต่ว่าตลับสีมันเสียหมดแล้ว สีมันเสียหมดแล้ว น่าจะแห้งจากการไม่ได้ใช้งานหรือว่ายังไง เดี๋ยวต้องล้างก่อนล้างกด Y แล้วก็ color มาบล้างสีหมึกก็หมด อยู่ในสายก็ขาด อันนี้เป็นสีดำแต่ว่าสีอื่นเต็ม สีอื่นอยู่ในสายเต็มแต่ว่าสีดำไม่มีเพราะว่าในแทงมันหมด เดี๋ยวล้างหัวหมึกแล้วถ้ามันใช้ไม่ได้อีกน่าจะต้องเปลี่ยนหัวหมึก เดี๋ยว test print อีกรอบหนึ่ง น่าจะใช้ไม่ได้ละสี แต่ว่าดำใช้ได้ ต้องเปลี่ยนตลับสี แล้วก็เพิ่มหมึกเข้าไป หลายบาทอยู่ ซ่อมบอร์ดเมื่อกี้350 บาท ซ่อมบอร์ดเมื่อกี้บอร์ด350 บาท แล้วก็ตลับอีกน่าจะ900 บาท นี่ น่าจะ900 บาท แล้วก็หมึกอีก ก็หมดน่าจะ1,000 กว่าบาท หรือว่าเกิน2,000โอเค ไม่รู้ว่าเขาจะซ่อมหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ